สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัส ของขายหลายคือเก่าเดี๋ยวไปเบิ่งอาหารการกินทางในกัน เปลือก อืมเขียดน้อยถุงจักบาทนะ
เขียดขาค่ำจ้ะบ่แม่นเขียดน้อย
โอ้เขียดขาคำ
มันสีแดง
อืม ถุงจักบาทนะ ฮะ
แปดสิบ
โอ้แปดสิบ ปลาค่อ ไข่มดแดง ปลาใส่ขี้เรียบร้อยเฮ็ดเรียบร้อย อันนี้ก็ปลาค่อ
เรา
หอยจูบอืมหน่อไม้เสียนก็มี อืมเห็ดบดซอย
ยังยังไม่ได้กว่าแบบ ซื้อยังซอยก็ซื้อนะแม่
ผักหวาน
ก็มีแม่ห่วงก็มี สามโล
อืม
สามโลเลย เป็นสามโลหกสามโลครึ่ง
อืมของขายหลายคือเก่าพี่น้อง
พักแล้วราคา ฮะ
อืม บรรยากาศตอนเช้าค่ะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง บรรยากาศของเช้าวันพฤหัสของขายหลายคือเก่าได้มื้อนี้ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกหนูพุก หนูพุกหน่อไม้กระแสเห็ด มีเทา หอยเชอรี่ ปลาค่อ อันนี้ปลาอย่างอะค่ะ
ปลากระเตด
โอ้ปลากระแตดกล่องจักบาท
กล่องละห้าสิบ
กล่องละห้าสิบ แมงรวม
กูจะบ่รู้จ้าดอกละยืน แก้กูจะเป็นลมเอง
ของขายหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้ ปูนา
เอาอีกบอกกระปูโลห้าสิบ
เลือกกันสดๆเลย แมงดา ปลาคดใหญ่โลจักบาท โอ้ร้อยห้าสิบ
ปลากดธรรมชาติไหน
อืม
จะไปกินแกงกันโลกกับปลาเขื่อนรายวันเลยต่างกันคนละงามแต่ว่ามันเป็นปลากดเขื่อน
สามโล หนึ่งเอาร้อยหนึ่งเอาห้าสิบบาท เออร้อยเดียวเลยยายคนผักก็ยัง เขาน้องเขาก็พูดแล้วเข้าตู้เย็นแล้วก็เหือออก
แม่
แล้วนี่มันแห้งค่ะเลยนี่
เครื่องในหมู ปลาโข โอ้เห็ด เห็ดบดแห้ง
น้อยบัด รอแล้วค่อยว่านะ
อืม อืมอันนี้เกาลัดลาว
ทำไมไม่เอาหนูอ่ะ
หนังเค็ม
หนูไม่มีขนไม่ชอบ
หนังเค็ม ต้ม อันนี้ท้องปลา หวายเทามีขาย
ลงไม่ได้มะขามน่ะ ลงค่ะ เริ่มลง ได้
เทา โลห้าสิบ ผักสดๆเลยค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ไหล กุ้งเต้นผักหวาน
ต้อง
อืม
บ่เอา
ค่ะปลาค่อเฮ็ดแล้วเรียบร้อยกรอกน้อย
ขายโลหะ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ผมนายชัยวัฒน์มงคลวิจักรพรเจ้าของโรงงาน
กล่องจักบาทเองนะ
คูณทวี
โอ
บ้านนาทอนห้มู่ที่ห้า ตำบลนาทอน
ห้าสิบบาท
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม วันนี้ได้นำเอาสินค้าประเภทเครื่องมือเครื่องใช้
หนังเค็มติบข้าวใหญ่
มันบ้านคือขายเขามาว่าไงกัน ว่าเขาขาย
ปลายอนปลาในปลากดลานี่ อืมปลาค่อใหญ่ก็มี โลจักบาทนะแม่ปลาค่อนะ โอ้ร้อยห้าสิบ
ใส่กระมังแตกอะไรก็ได้
บรรยากาศตอนเช้า ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้อง
ไปได้ใจของ
ปลาค่อปูแดงร้านนี้
ขอจดจำเป็นสิ่งดีดีขอวันเดือนปีที่เคยร่วมทางใจ เป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอาย
เรียกเราไม่เดี๋ยวล่ะ
ทุกความเสียใจไอ้ขอรับเป็น
กบกบสดกับกบที่เฮ็ดแล้วร้าน
สายตาอ้ายยังคมเจ้าแม้แต่อ้ายก็ยังมีเจ้าเอาเอาสิคอ
ปลาในปลาเพาะกบ
ไอ้เจ้าว่าเป็นตั้งแต่กี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่คนยังเป็นห่วงเจ้าบ่มีวันจางเจ้าได้ผู้สาวในใจยังเป็นห่วงผู้สาว
ปลาเนื้ออ่อน ปลาตองพี่น้องร้านปลาตองปลาเพาะ ขวดเข่าติบเข่างามๆ
น่ารักเนาะต้องคิด